โปรดทราบครับยืนใกล้ชิดติดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งมากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ อีกสักครู่จะมีขบวนรถบรรทุกสินค้าทำขบวนผ่านที่ชานชาลาทางที่หนึ่งยืนใกล้ชิดติดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งมากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถวิ่งผ่านครับ
ได้ลูกรักของผมสี่ห้าหนึ่งหกทำขบวนครับ ตำนานลายธงชาติเลยนะครับ